ประสบการณ์เบิร์ตนิดเดียวก่อนเข้าข่าวนี้คุณผู้ชมสมัยเบิร์ตยังหนุ่มยังแน่น2ครั้งเบิร์ตไปทำข่าว
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไปกับทีมข่าว2ทีมซึ่งเป็นคนละทีมกันนะ
ครับ
ทั้ง2เหตุการณ์นี้คือผมแวะกินข้าวแล้วคนที่ร้านก็จะถามว่า คนในรถนั่นน่ะ
อ่า
เขาไม่ลงมากินด้วยหรือ
อุ้ย
อืม
ทีมข่าว
ก็ทีมข่าวลงมากันหมดแล้ว
เวลาไปกี่คน 3ใช่ไหม
เออ
ครับ
ช่างภาพเออ
นักข่าวช่างภาพผู้ช่วย
ผู้ช่วยช่างภาพ
ใช่
เขาบอกว่านั่นค่ะคนบนรถอ่ะ ไม่มากินด้วยแล้วผมเจอแบบนี้2ครั้งส่วนคุณยายคนนี้นะครับนอนอยู่บนรถกู้ภัยแล้วมันจะมีเก้าอี้อยู่ใช่ไหมเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นภาพไปบ้างแล้วโชเฟอร์ นี่ใครอ่ะ ฉันคุยกับเขาอ่ะ เขาไม่เห็นคุยกับฉันเลยถ้าคุณผู้ชมเป็นโชเฟอร์จะตอบว่าไงครับ
ว่า
ครับ
ใครมาอีกคนน่ะ
อะไรนะครับ
เนี่ยใครนั่ง
อะไรนะ
เนี่ยมีคนนั่งคนนึงอ่ะ
ที่ไหน
เนี่ย ฉันพูดกับเขาเขาก็ไม่พูด มาดูให้ฉันหน่อยสิฉันกลัว
อะไรนะ
เนี่ยใครคนน่ะ
ไหน
เนี่ย
นั่งอยู่นั่งเหรอ
จ้า
อ๋อ มันมีอะไรครับ
ฉันกลัว
อุ้ย
ฉันกลัว ถ้าจะให้ตอบตามวิทยาศาสตร์คือนี่ถ้ามาอยู่บนรถกู้ภัยเพราะอะไรอาจจะประสบอุบัติเหตุ
อืม
เป็นไปได้ไหมว่าศีรษะได้รับการกระทบกระเทือน
อ๋อ
เลยเห็นภาพซ้อน
เบลอ
เออ
คล้ายๆคนนั่ง
นี่คืออะไรพี่หลักวิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์
อ่ะถ้าเกิดไม่วิทยาศาสตร์ก็คือรถกู้ชีพกู้ภัยเก็บศพมาเยอะมีวิญญาณอยู่เยอะเห็นผี
ผีครับคุณผู้ชมฮะ นี่แหละครับกล้องวงจรปิดรถกู้ชีพฉุกเฉินบันทึกภาพเอาไว้คุณยายอายุ 70-75 ปีได้นอนอยู่ ใครนั่งมานะโชเฟอร์ก็ผมไม่รู้ว่าแกไก่ป่ะนะ ที่ไหนครับ ยายก็ชี้ไปที่เบาะเนี่ยแกชี้ใหญ่เลยเห็นไหม
แต่ทุกคนก็ต้องถามอย่างนี้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอพี่ที่ไหนมันต้องถามอยู่แล้วเจอตรงไหน
ที่นี่แหละ ก็พูดกับเขาในน้ำแข็งเขาก็เอาแต่จ้องตานั่งนิ่งไม่พูดด้วยเลย
โอ้โห
ขอเสียงคุณยายหน่อยขอเสียงคุณยายหน่อย
ยายก็พูดกับเขาเนี่ยนะมันจ้องตายายนิ่งมันไม่พูดกับยายเลย
โชเฟอร์เห็นท่าไม่ดีแล้วก็เลยบอกคุณยายไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรก็รีบพาคุณยายส่งโรงพยาบาลครับที่วังน้อยพระนครศรีอยุธยาบ่าย 3 โมงกับบ่าย 4 โมงและ 23 ตุลาคมที่ผ่านมากู้ชีพคันนี้คุณผู้ชมนำคลิปไปโพสต์ลง Facebook จนเกิดกระแสขนลุกทั่วโซเชียล คุณยายเห็นใครอ่ะ ล่าสุดเราไปกลางคืนด้วยนักข่าวแม่นักข่าวไปหาพี่มงคล
อืม
พี่มงคลรื่นมิตรอายุ37ปีนะครับเป็นกู้ชีพประจำมูลนิธิพุทธไทยสวรรค์
โอ้นี่ไงพี่มงคลเปิดประตูให้เปียกด้วย
พี่มงคล นี่เปิดให้ใครนะ
เปิดให้เปียก
เปิดให้เปียกหรือเปล่าไม่รู้นะในรถนะครับมีอุปกรณ์การแพทย์ฉุกเฉินเต็มรถเขาสมบูรณ์นะ
ครับ
รถเขาใช้ได้เลยเนี่ย
ดูใหม่ดีนะ
นะครับส่วนรอบตัวรถก็ติดสติกเกอร์รอบคันสังเกตว่า ข้างรถด้านท้ายติดหน้าต่างดูที่อ๋อนี่ไง
ครับ อ๋อเป็นเงาดำๆ
อ๋อ มีสติกเกอร์ติดพระอาจารย์แจ้
โอ้ย
โอ้
โอ้
โอ้ละ
เอ
จริง
ยาย
ถ้าเป็นเรา
อใช่
โอ้พระอาจารย์แจ้วัดน้องประชาสรรค์
เออ
เนี่ยมองผ่านไปก็มันเห็นเป็นเงาคล้ายๆคนเลยนะ พี่มงคล ก็เลย ชวนเปียกมาเล่าด้วย
เออ
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในขนลุกแต่ยืนยันว่าช่วยเหลือมาคนมาเป็น10 ปีถ้าอย่างนี้เคลียร์ถ้าอย่างนี้เคลียร์ก็อย่าไปโกรธป้าเขาเอาเป็นเราเราก็สงสัย
อ๋อใช่
เออ ถ้าเกิดงั้นต่อเลยพี่เบิร์ตอันนี้ของพี่คลายความสงสัยได้ละ
โอ้ ครับ
อันนี้สงสัยอยู่
อะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
หั
เฮ้ย
วขาดหัวหาย
โกสเหรอ
โกสปะ อุ๊ย ดูทันป้ะดูทันป้ะดูอีกทีหนึ่งตอนเริ่มได้ไหมเนี่ยเมื่อกี้มีหัวอยู่นะ
เฮ้ย
เฮ้ย
สบายใจนิดนึงนะ
เฮ้ย
ว่าข่าวนี้มันเกิดกลางวันสบายใจนิดนึง
อ่ะแค่นิดเดียวแต่ว่าหัวล่ะ หัวอยู่ไหนคุณผู้ชมดูจังหวะแค่เดินผ่านเสาเห็นปะเมื่อกี้ยังมีหัวขาวๆอยู่ข้างบน
ทำไมเป็นงั้นอ่ะ
หรือว่าเมื่อกี้เป็นภาพลวงตา
นี่ไงซูมให้ดูข้างหลังดูข้างหลังดิผู้ชายที่อยู่ข้างหลังนั่นน่ะก้มลงละ
เขาก้มลงไปทำอะไรอ่ะ
ก้มลงละอ่ะแล้วก้มลงทำอะไรหยิบอะไรขึ้นมา
หยิบอะไรอ่ะ
หยิบหัว
หัว เฮ้ย
เข้าใจยัง
คืออะไร
ไม่ได้หายไปไหนมันเป็นหุ่น
เฮ้ยนี่ฮาโลวีนแล้วเหรอ
หุ่นบ้าอะไรเดินได้น้ำแข็ง
ก็มันมีเขาใส่หุ่นไงมันเป็นงานประเพณีหนึ่งเดียวในเวียดนาม
อ๋อเหรอ
มีขบวนแห่ท่ามกลางสายฝนพอแห่เสร็จก็หลบฝนแล้วมันมีคลิปหัวหายแบบนี้สรุปคือกลายเป็นหุ่นผู้หญิงที่มีหัว เข้าใจไหมมีคนอยู่ในหุ่น
อ๋อ
อ๋อ
แล้วเสร็จแล้วหัวมันหล่นจังหวะนั้นน่ะที่เดินผ่านเสาคนที่เดินตามเขาก็เก็บหัวที่หล่นให้
โอ
ทีนี้ตัวคนที่ใส่หุ่นอยู่นั้นน่ะมันก็เลยดูเหมือนไม่มีหัวก็เดิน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 อยู่ต่อไปค่ะ
้
อืม
เป็นคลิปยิ้มแต่หลอนแล้วก็บอกด้วยนะถ้าเห็นแบบนี้ตอนกลางคืนนะพี่บอกว่าโชคดีหน่อยที่อันนี้กลางวันใช่ปะล่ะถ้ากลางคืนก็วิ่งเหมือนกัน
อืม
เดินมาอยู่ดีๆไม่มีหัวซะงั้นพี่เบิร์ต
ลงตัวยังฮาโลวีนนี้ชุดลงตัวยังว่าเราสามคนแต่งอะไร
คือพี่อยากได้อะไรคุณผู้ชมพี่ไม่ได้อยากได้หรอกแต่คุณผู้ชมส่งมาบอกว่าของพี่ต้องเป็นผีหัวขาด
ทำยากไปทำยังไงทำไม่ได้หรอก
คุณผู้ชมรอดูห้ามเปลี่ยนช่องห้ามไปช่องอื่นเลยนะฮาโลวีนจะได้เห็นพี่เบิร์ตหัวขาดหรือเปล่าค่ะ